ให้ดูแบบ วิวแบบ แสงสีของกรุงเทพแท้ๆนะครับ หน้าสยามพารากอน ตรงโซนน้ำตก ก็มี บี ที เอส วิ่งไปมาประกอบ ทำให้เห็นภาพนะครับว่า กรุงเทพนะครับย่านนี้ ยังไม่หลับนะ ยังอยู่เป็นเพื่อนนักเดินทาง ในยามค่ำคืนนะครับ ตอนนี้ก็เดินเข้ามาที่สถานีสยาม ก็ให้เห็นนะครับว่ายังมีนักเดินทางอยู่ แล้วก็เดินทะลุจากสถานี บี ที เอส สยามออกมานะครับทางด้าน เซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์วัน แล้วก็เดินทะลุจากสยามสแควร์วันออกมาด้านสยามสแควร์นะครับ มีสตรีทฟู้ด ก็ยังมีผู้คนเดิน อยู่นะครับด้านนี้นะครับสยามสแควร์ มีม้าหมุนมาให้ เราได้รำลึกถึงวันเก่าๆ คุณเคยมาลอย กระทงที่สยามสแควร์ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู อันนี้คือบรรยากาศก่อนวันเพ็ญนะครับก่อนเดือนเพ็ญ เป็นกระทงของวัยรุ่น นะครับให้ดูบรรยากาศไกลๆครับนู่นน้องๆเขา ลอยกระทงอยู่นะทางนู้น นี่ครับ ลอยกระทงที่สยามสแควร์ เดี๋ยวเดินไปดู ชิงช้าสวรรค์ซะหน่อย ครับเขียวๆข้างหน้านะชิงช้าสวรรค์ นี่ครับมาดูใกล้ๆเอาป้ายไปด้วยครับ ลอยกระทงสยามสแควร์